บาทรับสองพศเท่านั้นค่ะสองห้าสี่ศูนย์และสองห้าสี่หก เหรียญที่มือนะคะที่เห็นนี่คือสองห้าสี่หก ดูที่พศอย่างเดียวเลย เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทค่ะ เหรียญนี้นะคะเคยรับซื้อเหรียญละเมื่อก่อนเคยถึงหกเจ็ดร้อยบาทโดยประมาณนะคะเคยเคยถึงเกือบพันนะคะ ขึ้นสูงสุดเกือบพัน แล้วเขาก็ลดหลั่นลงมาตามความนิยมตามกระแสนะคะณปัจจุบันนี้ ราคาเพียงเหรียญละสองร้อยบาท ถ้ายัง อยู่ในระดับนี้ก็จะราคาประมาณนี้นะคะสองร้อยบาท แต่ถ้า กระแสความนิยมลดถอยลงไปหรือมีเหตุอะไรนะคะ อาจจะขึ้นหรือลง ตามกระแสนะคะเหรียญ ไม่ไม่ราคาไม่ตายตัวคงที่แน่นอนเพราะตอนนี้ป้าก็ไม่ได้ทำราคารับซื้อแล้วค่ะเพราะว่าราคาเขามีลดอยู่ตลอดขึ้นบ้างลดบ้าง ถ้าทำราคาไว้ แล้วคนดูคลิปเก่าๆนานๆแล้วเขาจะมาอ้างอิงเดี๋ยวจะมีปัญหากันตอนหลังนี้ป้านาไม่ทำแล้วไม่ทำไม่ทำเป็นรายการราคาค่ะทำเป็นคลิปแต่ละคลิปไปเลย นะคะแล้วก็จะบอกเลยว่าราคาอาจจะปรับขึ้นลงตามกระแสความนิยม ค่ะราคาไม่แน่นอนไม่ตายตัว แต่ณปัจจุบันนี้นะคะเหรียญเนี่ยค่ะห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเพียง สองร้อยบาทเท่านั้น ไม่ต้องรู้อะไรเลยนะคะสองห้าสี่หกดูแค่พศ เหรียญ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกจะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นเก่ารุ่นรุ่นที่พระเศียรเล็กแล้วก็เหรียญหนานะคะถ้าเหรียญรุ่นใหม่เขาจะบางกว่านี้แล้วก็พระเศียรเขาจะ พระเศียรโตกว่านี้นะคะเหรียญเหรียญ อันนี้เหรียญรุ่นรุ่น รุ่นนี้จะมีถึงพศห้าหนึ่งเนาะสอง สองห้าห้าหนึ่งค่ะ จากนั้นมาก็จะเป็น พระเศียรใหญ่อืมสี่หกเหรอ นี่ก็สี่หกก็เยอะเลยเยอะเลยค่ะ มาเยอะเลยโอ้นี่ก็สี่หก เอ๊ะเขาแยกมันอ๋อเขาทำมาถุงละสามเหรียญเหรอ โอเค เดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อน เหมือนเหรียญไม่ผ่านใช้เลยเนาะ เนาะเหมือนเหมือนเหรียญแบบ แทบจะไม่ผ่านใช้อ่ะอ๋อเขาแยกมา อันนี้จะเป็น คราบหรือเป็นสีรุ้ง อ๋อเป็นเหรียญผ่านใช้แหละ เป็นเหรียญผ่านใช้แต่ยังสวย ดูจากพุ่มไม้อะค่ะพุ่มไม้ไม่สึกแต่เหรียญนี้มีบิน อ่าเหรียญนี้ผ่านใช้เยอะหน่อยเหรียญนี้เหรียญนี้รอยเขาล้างค่ะ พุ่มไม้บิ่นหมดแล้วเออพุ่มไม้สึกหมดแล้วแล้วก็ขอบเหรียญก็บิ่น ค่ะขอบเหรียญบิ่นพุ่มไม้ก็สึกแต่เหรียญนี้พุ่มไม้ไม่สึกนะขอบไม่บิ่นทั้งสองเหรียญเลย อันนี้แยกออกไป อันนี้บิ่นแยกไปเลยอันนี้เก็บสองเหรียญนี่เก็บแยกไว้ค่ะ เหรียญหนึ่งบาทรับปีสองห้าสองเก้าปีเดียวนะคะ ห้าบาทรับปีสองห้าสี่ศูนย์และสี่หกเท่านั้นค่ะ